ล้มอีกแล้วครับ ล้มอีกแล้วครับ จบชีวิต มันจะตายอยู่แล้วอะ
Sword Art Online Integral Factor。リンクスタート。
ฮัลโหล สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาล้างแค้นบอสชั้น 8 หลังจากที่ไปฟาร์มหายามาตั้งนาน <laughs> แต่เวลดีแม่งขึ้นยากชิบหาย ก็เอาเท่าที่ได้แหละ แต่คิดว่าน่าจะล้มได้แล้ว ยาพร้อม 90 อัน <coughs> ปั๊มอย่างเดียวครับรอบนี้ เหมือนเดิม ผมจะวิ่งยาวเลย ติดในตัดไป เอาละ ถึงหน้าห้องบอสสักที ชื่อมอนเตอร์ไม่ยังแดงเหมือนเดิม แต่ไม่เป็นไร เราเชื่อมั่นว่าเราสู้ได้ มาเลยอีดอก แม่ง skill แรงเหลือเกิน สับอย่างเดียวครับ สับ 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 วิ่งวนสับ เฮ้ย โอ้โห เร็วมาก โอ้ย โดนเข้าให้แล้วไง โดนทีนึงนี่ปานตาย
気を抜いちゃったかな。
ตั้งหลัก ตั้งหลัก เฮ้ย ท่านี้มันเร็วมากเลยอะ
気を抜いちゃったかな。
โอ้ย <coughs> รอดไหมกู เอ้ย ชึบ ปั๊มอย่างเดียวครับ
本気で行くから。
เฮ้ย กดผิด โอ้ย โดนอีกแล้ว โดนทุกงานครับ ดอกนี้ ไม่ต้องหลบแล้ว ใส่อย่างเดียวครับ ไม่หลบแล้ว ไม่หลบแล้ว ใส่เข้าไป ใส่เข้าไป ไม่ ใส่เข้าไป ใส่เข้าไป ปั๊มด้วย หลบครับ เอ้ย โชว์ โชว์ โยโย่
本気で行くから。
นี่สู้บอสเตมัวจนเบื่อ แต่ว่าแม่งไอ้นี่แม่งเร็วมาก โอ้ยโดนตบอีกแล้ว ปั๊มก่อนปั๊มเฮ้ยกดผิดอย่าหันหน้าทางอื่น เชย <coughs> เหลือ ยาเหลือแน่นอนเก็บเยอะขนาดนี้เฮ้ยโดนอะไรวะ มองไม่ทัน ทำอะไรวะโอ้ยโดนแล้วมองไม่เห็น มองไม่รู้เรื่องอะไรโดนอะไรไม่รู้ อ้อย ปั๊มเข้าไปปั๊มเข้าไป ยาปาร์ตี้ไม่รู้ใช้กับใครก็ปั๊มปั๊มไปเถอะ ลบ ทำอะไรวะ เมื่อกี้ทำอะไรวะ มองไม่รู้เรื่องเลยหันแหงนหน้าขึ้นหน่อยดิ ซับเข้าไปซับเข้าไป วิ่งก่อนวิ่งดูเชิงก่อนปล่อยด้านลุกก็ใส่ด้านนี้ครับ ใส่สองดอกเลยโลบเจอชัวชัวชัว โยกโยก <coughs> นี่แน่ ออนดอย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 ปั๊มไม่ให้หมด ปั๊ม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 เออเฮือก <coughs> มัวแต่ปั๊มไม่ได้ดูเลย เอ้ยทำไมโอ้โถเอ้ยเล็งลูกน้องทำไมเนี่ย โดนอีกแล้วถอยก่อนตั้งหลักก่อนแม่งมั่วมากตอนนี้ เปลี่ยนอาวุธก่อน เราต้องใช้อาวุธที่ไปโจมตีหมู่อะตอนนี้ จะได้ไม่ต้องเล็งเอ้าโดนอีกแล้วโถเอ้ย เนี่ยมันชอบเล็งลูกน้องเชี่ย เอ้เอ้เอ้ เอ้เล็งลูกน้องเหรอ เอ้ยใส่ไม่หมดเลยใส่ไม่หมดเลย โอ้ย บางทีก็ไม่รู้ว่าโดนอะไรไปบ้างครับ ขอวิ่งวนก่อน โอเค ไอ้พวกนี้ก็เกะกะจังเว้ย ลายยาวตัวตัวตัว หลบหลบไม่ได้ว่ะใช้ท่ามีดแล้วแม่งลายยาวขนาดนี้ เดี๋ยวปั๊มก่อน ใช้ท่ามีดแม่งโดนเป็นหมู่ไหมใส่เข้าไป โดนเนี่ยกูโดนอีกแล้วโอ้ย หลบยากเกิน เพราะตัวเนี้ย ไม่รู้อะไรชุนโอ้โหเล็ง เล็งมันถูกตัวหน่อยดิ โยกหลบโยกหลบเฮ้ยนั่นไงเสกมา2ตัวแล้ว ความชิบหายมาเยือน เฮือกโดยสัตว์ เฮือกไอ้เหี้ยตาย เดี๋ยว ใจเย็นนะครับพวก เหี้ยเอ๋ย มีบอส2ตัวนี้ แทง โดนอีกแล้ว โดนอีกแล้ว หลบ โอ้ท่าแม่งเร็วมาก
気を抜いちゃったかな。
เอ้ยเชี่ยอย่าเพิ่งกูเติมยาก่อน แทง
気を抜いちゃったかな。
โอ้ยเติมเลือดเติมเลือดเติมเลือด ลด เลือดลดเยอะเพราะว่าติดพิษน้ำแข็งทั้งเนี้ย
気を抜いちゃったかな。
วิ่งวนไป อะไรจะเยอะแยะขนาดนี้ซับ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  โดนอีกแล้ว <coughs> เอาไป ไอโดนวีละพันเนี่ยโคตรโหดเลย โดนอีกแล้วโดนอีกแล้วโอ้ยไอ้เหี้ยอะไรนักหนา โอ้ย ยาเหลือ33แล้ว ต้องรีบ รีบจบ โอ้ย โอ้ยไม่ได้มอง <coughs> จะรอดไหมเนี่ยโอ้ยตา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 ย เจอบอสตัวเดียวก็ยากแล้วไม่เจอหลายตัว เชี่ยเอ้ย เซ็งติดพิษนี่แหละ แรงเหลือเกิน เอาไอ้เชี่ยเลือดเหลือหนึ่งแต่เมื่อไหร่ ดีนะไม่ตาย วิ่งปั๊มยาก่อน บอสอยู่ไหน โอเคโอเคใส่แหลกครับ ไม่แน่ ใส่แหลกครับ เฮ้ย ใกล้แล้วใกล้แล้วใกล้แล้ว เฮ้ยเชยหลบได้มา เหลือตัวเดียวก็โอเคหน่อย ดอทหลบแทง หลบโยกหลบไป นี่กูอยู่ข้างหลังมึงแล้วเนี่ยเฮ้ยโดนได้ไง โดนนานด้วยนะ แทง โอเคแล้ว แทงเข้าไป เหลือตัวเดียว เปลี่ยนดาบก่อน ใส่ครับใส่ เฮ้ย อะไรวะ มองไม่ทันเฮือก 4,000 เจ็บปวดเหลือเกิน ตอนนี้ติดไฟไหม้เลยครับโอ้
気を抜いちゃったかな。
แทงเข้าไป ติดลมแล้วครับท่านเฮือก ตื่นมี14 เม็ด
まだやれるよ。
เฮ้ย เล็งโหไอ้ห่าเอ้ย ศัตรูเยอะอีกแล้ว
まだ
โอเค
戦えるから。
เบื่อจริงลูกน้องเยอะขนาดนี้ นี่ไงใช้ skill หมู่ก่อน ใช้ skill หมู่ในการฆ่ามัน เคลียร์ลูกน้องก่อนเกะกะ นี่ไงลบ กลับไป ไอชึบหลบ skill มีดนี่ทิ่มรัวมาก โดนเป็นหมูด้วยโอ้โหมัวแหลกร้าน แทงเข้าไป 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 skill มีดถึงมันจะเบาไปหน่อยแต่มันก็ รัว <laughs> โดนเป็นหมู่คณะ นี่นะ อัด มันจะตายแล้วบอส มาใช้มีดจบเลยก็ได้วะว่า แรกมันต้องจบมันต้องจบเฮ้ยโดนแล้ววะ มันต้องจบ นี่หมวกปิว เชี่ยแม่งโคตรเหนื่อย ล้างผ่านยาไป เยอะอยู่50 กว่าแน่เลย Good work ดีมาก ไปจอบ สคริปต์ยาวดีกว่า เกลียดคุย level up เลยทีเดียว มันจะบอกทิปทำไมทุกตอนวะนึกว่ามีประโยชน์ Complete ครับมันบอกว่า คุณจัดอะไรนะคุณสำเร็จ คุณได้ทำการสำเร็จเดี๋ยวคุณเคลียร์หมดแล้วเอาง่ายๆไอ้พวก quest ที่เราเปิดอยู่ มีอยู่8ชั้นไงชั้น9ยังไม่มา ได้ skill แล้ววะเนี่ย กะโหลกกะลามาก จบ
これからどうする？
ต้องรอบอสชั้น9นะครับตอนนี้ยังไม่เข้าไทย ยังไม่เข้าเซิร์ฟเนี่ย รอต่อไป ได้ข่าวว่ามาพร้อมธนูด้วยอาวุธใหม่ นะตอนนี้ทำอะไรล่ะไม่มีบอส ชั้น9ไม่มีจริงด้วยเห็นไหม โอเคครับไว้เจอกัน แต่ข้างหน้าก็ไม่รู้เหมือนกันว่าจะมาเล่นอะไรในเกมนี้ หรือรอชั้น9เลย ได้ข่าวว่าใกล้ออกแล้วเหมือนกัน ไว้เจอกัน จุดพลุก่อน ชึบ นี่ โอ้ยมองไม่ทันเอาใหม่ดิ ไอ้นี่ไป นี่เราต้องมาจุดตรงนี้ แล้ววิ่งออกนี่ โอเค ไว้เจอกัน see you again เฮ้ยอันนี้สวย นี่ไม่เขียนว่า Sword Art หรอวะ